จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัว และใช้ชีวิตของตัวเอง และคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะรู้สึกหงุดหงิดไหม หากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ เราเน่ะจะตายลงไหม หากเรารู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้
พุทธะ เชิญท่านฉันอาหารเถิด